เครื่องดื่มได้แล้วครับ
มีสามสิบไหม
สามสิบอะไรเขาเพิ่งยี่สิบห้าเองนะ เลิกกันเถอะ
โอ้ย แอร์คือ จะให้ตีป่ะ
เฮ้ย ทำไมฉันต้องฝันถึงตอนที่เลิกกับก๊อฟด้วยวะเนี่ย
คนนี้ใครอ่ะทำไมน้องน้ำลายยืดอย่างนี้
อ๋อ คนนั้นน่ะชื่อแอร์ ได้ข่าวว่าเป็นแฟนเก่าบอสด้วยนะ
สภาพนี้เนี่ยนะเคยเป็นแฟนบอส ฮะไม่แปลกหรอกที่โดนทิ้งมา
บอสมาแล้วครับ
บอสคะ
แอร์ผมซื้อชานมมาฝาก
รู้อยู่ว่าฉันเป็นประจำเดือนแล้วยังจะ
กินของเย็นไม่ได้สิผมซื้อแบบร้อนมาด้วยนะ
มันไม่มีไข่มุกอะ
ผมรู้ว่าคุณชอบกินไข่มุกอะผมซื้อแบบมีไข่มุกมาด้วย
เป็นถึงเจ้าของบริษัท แต่ซื้อแค่ชานมไข่มุกมาฝากเนี่ยนะ
นี่กุญแจรถโฉนดที่ดินแล้วก็เงินสดหนึ่งแสนบาทเอาไว้ใช้นะ ผมเนี่ยรู้ใจคุณสุดแล้วดีกันนะ
ใครบอกว่าคุณรู้ใจฉันมากที่สุด งั้นลองเดาซิว่าตอนนี้ฉันคิดอะไรอยู่
อะไรอะ
ฉันไม่ชอบกลับไปอ่านหนังสือเล่มเก่า
แอร์
อ๋อบอสคะ แหมเบลเนี่ยทั้งห่วงแล้วก็เห็นใจความรู้สึกบอสมากเลยนะคะ บอสเนี่ยทั้งเอาใจแอร์แถมให้แอร์ย้ายมาอยู่สาขาใหญ่อีกอะแต่ที่แอร์เขาทำแบบเนี้ยไม่ถูกต้องนะคะไม่เจียมตัวซะเลย
ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงเนี่ย ผมก็ยังชอบแอร์เขาอยู่ดีส่วนคุณเนี่ยไม่ต้องเข้ามายุ่งนะ
บอสบอสบอส ต้องปกป้องมันถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย หรือว่า บอสจะชอบผู้หญิงสไตล์นี้ แล้วก็ไม่บอกเข้าทางเลยไม่เอาไม่ชอบไม่กิน
แอร์เดี๋ยวคืนนี้เนี่ยไปงานเลี้ยงกับผมนะผมเตรียมช่างแต่งหน้า costume มาให้เรียบร้อยหมดละ
ไม่ไปค่ะ พอดีว่าหมาของบ้านพี่สาวป้าเนี่ยกำลังจะคลอดลูกและฉันต้องไปช่วยเพราะฉะนั้นฉันไม่ว่างขอตัวนะคะ
เฮ้ยจะไปเลยเหรอ
แล้วจะให้ฉันอยู่รออะไรล่ะคะ
หมาคลอดเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะเธอจะไปมือเปล่าแบบนี้ได้ยังไงงั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยจะช่วยใส่ซองเป็นการรับขวัญน้องหมาแล้วกันนะ
ใส่ซอง คุณคุณสติดีหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ถ้าคุณไม่ไปเนี่ยผมก็ไม่ไป งั้นเดี๋ยวเธอไปแทนฉันหน่อยแล้วกันนะ
ไม่ไปค่ะ อารมณ์ไม่ค่อยดีอะค่ะ อีกอย่างเนี่ยลูกแมวบ้านน้องสาวป้าก็คลอดลูกเหมือนกันค่ะ เป็นไง เหมือนไหมคะ
เธอชื่อเบลใช่ไหม
อุ๊ย ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเงินเดือนเดือนนี้ฉันจะหาให้กับน้องแมวบ้านเธอแล้วกันนะ
ฮะเอ้าบอสบอสคะเดี๋ยวก่อนสิคะ
นี่เธอ ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วทำไม นี่แค่บอสเขาหักเงินเดือนฉันเนี่ยฉันไม่สะทกสะท้านอะไรเลยหรอกนะเพราะอะไรรู้ไหมคือเมื่อกี้เนี่ยบอสเขาเรียกชื่อฉันชัดมากฉันรู้สึกว่าบอสเนี่ยเขาน่าจะเริ่มหลงไหลอะไรในตัวฉันแล้วล่ะ
แอร์ ผมว่าช่วงนี้อากาศร้อนๆเนี่ยว่าจะซื้อแอร์สักเครื่องอ่ะลองเลือกดูสิอยากได้เครื่องไหน
ไม่เอาไม่อยากได้ เห็นไหมว่าแอร์มีพัดลมพกพาแล้วอ่ะ แถมพัดแรงมากด้วย ไม่จำเป็นต้องง้อแอร์เลย แล้วนี่ครีมกันแดดก็มี
อืมแล้วครีมกันแดดนี้ใช้ดีไหมอ่ะอยากลองจังเลย
ก็ได้ เดี๋ยวจะหาว่าห่วงของ เอามือมา ไม่ต้องทาแล้วเปลือง อยากได้ก็ไปซื้อเองดิ ไม่แย่งคนอื่นใช้ทำไมเรา
อ๋อ ที่แท้บอสก็ชอบผู้หญิงที่ชอบพูดปฏิเสธนี่เอง ฉันรู้ละ
ทุกคนนี่คือคุณเอฟนะลูกค้ารายใหญ่ของเรา เบลเดี๋ยวช่วยอธิบายแผนงานคุณเอฟเขาฟังหน่อย
ไม่อะค่ะคือวันนี้ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายอะค่ะแบบเกลียดพูด
นี่มันหมายความว่าไงอ่ะ
เอองั้นเดี๋ยวไปเอาสัญญาที่ปริ้นไว้มาให้หน่อย
ไม่ไปค่ะคือฉันเพิ่งทำเล็บมาใหม่อะค่ะคือ กลัวเลอะ
งั้นก็ออกไปซะ
ไม่ออกค่ะคือวันนี้ฉันขี้เกียจเดินอะค่ะ
ขออนุญาตนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ช่วงนี้คุณเบลเขาอาจจะป่วยอะค่ะ เดี๋ยวฉันพาคุณเบลไปหาหมอเองค่ะ <laughs> ขอตัวนะคะ
แอร์วันนี้ต้องขอบคุณคุณมากเลยนะที่แก้สถานการณ์ในห้องประชุมได้ดีฉันมีเงินรางวัลจะให้ ห้าแสน ส่วนเบล ถ้ายังเป็นแบบนี้อีกเนี่ยเตรียมเก็บข้าวของออกจากงานได้เลย
บอสไม่ชอบเหรอเนี่ย แบบนี้ไม่ได้ละต้องทำอะไรที่มันอลังการหน่อย
โอ้ยเลิกงานแล้ว กลับบ้านกันดีกว่า
อย่าเพิ่งกลับครับ พอดีว่าวันนี้เนี่ยมีของสำคัญของบอสหายไปอย่างหนึ่งเป็นกล่องสีเงิน ไม่ทราบว่าอยู่ที่ใครล่ะครับ
เอ่อฉันว่า ลองค้นกระเป๋าแต่ละคนดูเลยดีไหมคะเริ่มจากที่กระเป๋าของแอร์ก่อนเลยค่ะ
เธอมีสิทธิ์อะไรมาค้นกระเป๋าคนอื่น
ร้อนตัว ร้อนตัวแบบเนี้ยแสดงว่าเธอ คือคนเอาไป
เฮ้ยนี่จะบ้าเหรอ
เอามา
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 เบล
โอ๊ยตายแล้วนี่ นี่หรือเปล่าคะ ฉันจะบอกบอสว่าเธอเนี่ยคือหัวขโมย
ฉันไม่ใช่ขโมยนะ นี่ถ้าเธอยังกล่าวหาฉันอยู่เนี่ยเธอจะโดนไม่ใช่น้อยเลย
ฉันจะพูดก็เธอนั่นแหละเป็นคนขโมยของของบอสไป
เกิดอะไรขึ้น
บอสคะคือว่านางแอร์เนี่ยมันเป็นหัวขโมยค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เจียมตัวไม่พอแถมไม่ให้เกียรติบอสอีกอะแล้วตอนนี้ยังมาทำเรื่องแย่ๆแบบนี้อะค่ะบอส
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้เอาไป
นี่หลักฐานคาตาขนาดเนี้ยพูดแล้วใครจะเชื่อ
ผมเชื่อ ผมเชื่อว่าแอร์ไม่ได้ทำแน่นอน
บอสคะแต่ว่า กล่องนี้มันออกมาจากกระเป๋าแอร์เลยนะคะ
งั้นก็ต้องเปิดหลักฐานแล้วล่ะคุณเลขา
ได้ครับ เป็นอย่างที่บอสคิดเลยครับคุณเบลคือขโมย
งั้นก็เอาตัวเธอออกไป
ครับ
บอสบอสบอสค่ะบอสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่ะบอสทำไมบอสต้องปกป้องมาขนาดนี้มันตอแหลมากเลยนะคะบอสบอส
ขอตัวก่อนนะคะ นั่นดิ แล้วนายจะมาปกป้องฉันทำไมอ่ะไม่คิดว่าฉันจะโกหกบ้างเหรอ
ผมรู้นะ ว่าคุณพยายามตีตัวออกห่างจากผม
ฉันก็อาจจะทำแบบนั้นจริงๆก็ได้ แล้วจริงๆแล้วเนี่ย ฉันก็ไม่ใช่คนดีร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรแบบที่นายคิดหรอกนะ แล้วเรื่องระหว่างเราสองคนเนี่ย
ผมเป็นถึงผู้บริหารบริษัทคิดเหรอว่าผมจะเอาคุณไม่อยู่อะ แล้วต่อจากนี้ไปเนี่ยคุณอยากทำอะไรเนี่ยก็ตามใจเลยนะผมไม่ห้าม อ๋อแล้วผมก็ไปเรียนรู้วิธีรู้ใจแฟนมาด้วยนะ
จริงเหรอ ไหนลองดูดิ
มาสิ
ฉันไม่อยากเจอหน้านายแล้ว
แสดงว่าต้องรีบไปหาตอนนี้เลย
ฉันให้เวลาอีกห้านาที
ผมต้องรอคุณอีกสองชั่วโมงเพราะคุณต้องแต่งหน้าก่อน
ถ้างั้น แล้วหน้าแบบเนี้ย หมายความว่าไง
เอออันนี้ผมไม่ได้เรียนรู้มา